สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangkok Life Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่า คุณผู้ชมคะในปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างหนักหน่วง อย่างไรก็ตามค่ะ ทางภาครัฐและภาคเอกชนก็ยังคงพยายามบูรณาการการทำงานร่วมกัน ในการออกมาตรการต่างๆ เพื่อมาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและเราเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือผู้คนที่ตอนนี้เริ่มหันมาใส่ใจในสุขภาพและให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ นั่นเองค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาร่วมออกแบบชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นกับทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ผ่านทางการร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะในวันนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติอย่างมากเลยจากท่านนายแพทย์คงศักดิ์เตชะวิบูลย์ผล ผู้อำนวยการอาวุโสศูนย์บริการการแพทย์บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งคุณหมอนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะตอนนี้มีเรื่องที่น่าสนใจคือได้ยินมาสำหรับแผน BLA Happy Health เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอมีจุดเด่นยังไงบ้าง
ครับ ก็กรมธรรม์ประกันสุขภาพ BLA Happy Health นะครับ เป็นกรมธรรม์ที่ต่ออายุปีต่อปีนะครับ แล้วก็เราต้องการให้ทางลูกค้าเนี่ยได้รับความคุ้มครองด้านสุขภาพเนี่ยจนกระทั่งนานที่สุดเท่าที่ทำได้ ดังนั้นกรมธรรม์ BLA Happy Health เนี่ยเราสามารถสมัครประกันได้จนกระทั่งถึงอายุ 80 ปีนะครับ แล้วก็ต่ออายุได้จนถึงอายุ 99
ทีนี้มีเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ต้องเข้ามารับบริการไหมคะว่าเงื่อนไขมันจะแบบมีความคุ้มครองกับคนอายุเท่านี้ถึงเท่านี้แล้วก็ต้องมีโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเยอะไหมคะสำหรับการเข้ากับ
จริงๆก็จะเหมือนประกันสุขภาพทั่วไปแหละครับ อายุสามารถสมัครรับประกันอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ก็คือ 11 ถึง 80 ปีนะครับสำหรับคนไปทำงานอย่างเรานี่ก็สมัครได้อยู่แล้วนะครับเรื่องที่2คือเรื่องของสุขภาพจริงๆเนี่ยผมจะพูดทุกครั้งว่า
ค่ะ ค่ะ
กรมธรรม์ประกันสุขภาพเนี่ยสมัครตอนอายุยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งดี
ถามถึงแผนบ้างค่ะคุณหมอมีแผนอะไรให้เลือกบ้างคะสำหรับ BLA Happy Health
ครับ การเลือกแผนความคุ้มครองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ
ค่ะ
โดยหลักการเนี่ยเราจริงๆแผนนี้เราดีไซน์มาสำหรับต้องเรียกว่าคนทุกกลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ไม่มีประกันเลยนะครับ เราก็จะเป็นความคุ้มครองที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกนะครับแบบที่2คือคนที่มีประกันสุขภาพที่อื่นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
หรือประกันสุขภาพที่เป็นของบริษัทและหน้าที่ของกรมธรรม์ประกันสุขภาพที่เราดีไซน์มาก็คือการ top up ขึ้นไปนะครับในส่วนที่ เกินจาก กรมธรรม์ประกันสุขภาพที่มีอยู่นะครับถ้าเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทาง Happy Health เนี่ยครับจะมีวงเงินคุ้มครองเพิ่มเติมให้อีก 10% จากวงเงินปกติ อย่างเช่น ถ้าเป็นโรคหัวใจนะครับ วงเงิน 500,000 บาท บางครั้งเนี่ยไปผ่าตัดหัวใจเนี่ยบางทีมันไม่พอ เราบวกให้อีก
ค่ะ
10% เป็น 550,000 บาท
โอ้โฮ
นะครับถ้าล้านก็เป็น 1,100,000 บาทให้
โอ้โฮ
ในแต่ละครั้ง นะครับ
สิ่งที่หลายคนอยากจะทราบมากเลยก็คือเรื่องของโควิด-19 ว่าสำหรับกรมธรรม์นี้เนี่ยมีแผนที่จะรับมือกับโควิด-19 ให้เราหรือเปล่าคะ
เรารู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์โควิดในไทยตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้าสู่ในสถานการณ์ที่น่ากังวลพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ดังนั้น การรักษาพยาบาลเกี่ยวข้องกับโควิดอันนี้เราคุ้มครองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนเพิ่มเติมที่เราพยายามทำมาเพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าหรือเรื่องของความคุ้มครองด้านการแพ้วัคซีนโควิดซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักของรัฐบาลที่ต้องการจะฉีดให้ได้100
วันนี้น่าสนใจ
ล้านโดสในสิ้นปีนี้
อยากจะถามคุณหมอถึงแผนของ BLA Happy Health เนี่ยที่บอกว่าห้องนะคะที่เป็นห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาล จุดเด่นตรงนี้คุณหมอขยายความให้ชัดๆนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการเซตราคาค่าห้องเราเซตเป็น maximum price ไว้นะครับเช่น
ค่ะ
2,000 4,000 6,000 8,000 10,000 12,000 50,000 เรามีตัวเลขลงตัวเอาไว้
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าค่าห้องของโรงพยาบาลเอกชนปรับทุกปีพอปรับทุกปีปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะมีวันหนึ่งแหละที่ค่าห้องของกรมธรรม์ประกันสุขภาพที่คุณถืออยู่จะไม่พอ
อา
แต่วันไหนไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่มันจะมีวันหนึ่งที่ไม่พอใช่เพราะเขาปรับทุกปีนะครับ
เพราะเขาปรับตลอดไงใช่ ค่ะ
ข้อ2คือ ในพื้นที่ที่คุณอยู่ มีหลายราคาหลายโรงพยาบาล
ค่ะ
คุณจะรู้ไหมว่าโรงพยาบาลนี้ราคาเท่าไหร่ คุณจะรู้ไหมโรงพยาบาลนี้ราคาเท่าไหร่คุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าไปโรงพยาบาลนั้นแล้วนะครับโอเคว่า
ค่ะ
ในต่างจังหวัดราคาห้องพักอาจจะไม่ได้สูงนะครับแต่ในกรุงเทพราคาห้องพักอาจจะสูง
ค่ะ ค่ะ
มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณมีกรมธรรม์แค่ฉบับเดียว แต่คุณรองรับในทุกโรงพยาบาลที่คุณอยู่หรือคุณมีโอกาสเดินทางไปถึงนะครับดังนั้นคำว่าห้องเดี่ยวมาตรฐานเนี่ยมันเลยเป็น
ค่ะ
คำใหม่ที่ใช้กันในกรมธรรม์ประกันสุขภาพนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของ
ค่ะ
BLA Happy Health ที่เราดีไซน์ไว้ให้มันเหมาะกับปัจจุบันแล้วเราดีไซน์ไปถึงอนาคต
โอ้โฮ จุดนี้ต้องชื่นชมจริงๆ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มประกันที่ต้องบอกว่า คิดเผื่อลูกค้าทุกด้านเลย
ครับ
ถามต่อเลยแล้วกันว่าสำหรับ BLA Happy Health คุณหมอคิดว่าเหมาะกับลูกค้าประเภทไหนบ้าง เหมาะกับใครบ้างคะ
BLA Happy Health เราเนี่ยเราดีไซน์มา2แบบก็คือแบบที่ไม่มีส่วนร่วมจ่าย
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนร่วมจ่าย
ค่ะ
โดยที่มีตั้งแต่ 500,000 1 ล้าน 5 ล้านแล้วแต่ความต้องการแล้วแต่งบประมาณของลูกค้าที่มีอยู่
อา
ดังนั้นเนี่ย ถามว่า BLA Happy Health เหมาะกับใครผมก็ตอบว่าเหมาะกับทุกคน
ค่ะ
แต่มันมีช่วงที่รับประกันไม่ได้คือช่วงเด็กแล้วอันนี้เราไม่ได้รับนะครับเราเริ่มตั้งแต่11ถึง80แล้วก็ต่ออายุได้ถึง99ดังนั้นแปลว่า
ค่ะ ช่วงระยะเวลา
11 ถึง80ก็
กว้างมาก
ลุยได้เลย นะครับแล้วก็ต่ออายุไปถึง99นะครับ
คุณหมอคะและทีนี้มีประเด็นที่หลายคนสนใจก็คือว่าถ้าสมมติเราเข้ารับการรักษาแล้วเข้ารับบริการอยู่ในโรงพยาบาลเวลาในการเคลมประกันใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ครับผมว่าเราโดดเด่นด้านการเคลมนะ
ค่ะ
ระยะเวลาเนี่ย เราคงไม่กล้าการันตีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงแล้วแต่โรงพยาบาลนะครับบางโรงพยาบาลอาจจะมี
ค่ะ โอ้
process ภายในค่อนข้างเยอะนะครับหรือ เคสนั้นๆของลูกค้าอาจจะมีความซับซ้อนค่อนข้างสูง
อา
ก็อาจจะกินเวลานะครับแต่ก็ตามเราก็จะมีกระบวนการในการติดตาม
ค่ะ
กับลูกค้าเพื่อให้เข้าใจว่าช่วงนี้ เรากำลังอยู่ในขั้นตอนไหนทำอย่างไรอยู่
อยู่ในขั้นตอนไหนนะ ให้คุณหมอทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งสำหรับช่องทางคุณผู้ชมที่สนใจนะในการเข้าร่วมนะคะกับประกัน BLA Happy Health หรือว่าในประกันแผนอื่นๆของเราเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ช่องทางไหนบ้างคะ
การซื้อประกันกับกรุงเทพประกันชีวิตนะครับเราก็มีช่องทางหลักๆก็คือ1ตัวแทนกรุงเทพประกันชีวิตผมว่า ได้รับการเทรนนิ่งเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ช่วยดูแลลูกค้าทั้งก่อนซื้อประกันแล้วก็หลังซื้อประกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอตัวแทนกรุงเทพประกันชีวิตก็คุยได้ ช่องทางที่ 2คือ
ค่ะ
027778888 นะครับอันนี้ก็เป็น call center
ค่ะ
ของทางกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะปิดท้ายรายการกันนะคะเชิญค่ะ
ครับการเห็นความสำคัญของกรมธรรม์ประกันสุขภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ส่วนหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นเบี้ยที่จ่ายเป็นเงินที่จ่ายไปแล้วก็จะไม่ได้รับคืนมาเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นการปกป้องความเสี่ยงด้านการเงินของเรา ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับคงไม่มีใครที่อยากจะมีปัญหาทางการเงินจากปัญหาสุขภาพนะครับก็ให้กรมธรรม์ประกันสุขภาพของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับเป็นส่วนช่วยให้ความมั่นคงการเงินของท่านเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ทั้ง BLA Happy Health ทั้ง Prestige Health Health Plus แล้วก็สภ. 2011 นะครับก็ ยินดีที่จะดูแลทุกท่านนะครับ
ค่ะและนี่คือการร่วมพูดคุยกับคุณหมอซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีประโยชน์มากจริงๆนะคะและเชื่อว่าจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงทางเลือกที่ดีในการให้ความสำคัญและหันมาดูแลสุขภาพของตนเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคุณหมอนายแพทย์คงศักดิ์เตชะวิบูลย์ผลผู้อำนวยการอาวุโสศูนย์บริการการแพทย์บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กรุงเทพประกันชีวิตมอบความห่วงใยในสุขภาพของคุณลูกค้า ด้วยแบบประกันสุขภาพ BLA Happy Health รักษาครบคุ้มครองคุ้ม รองรับค่ารักษาทั้งการเจ็บป่วยทั่วไป โรคร้ายแรงและโควิด -19 ครอบคลุมทั้งค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ วงเงินสูงสุด 5 ล้านบาทต่อครั้งค่ะ เพียงจ่ายเบี้ยประกันเริ่มต้นเพียงเดือนละ 145 บาท เพิ่มทุนประกัน 3 โรคร้าย ล้างไต รังสีรักษา เคมีบำบัด ครบทุกการรักษาค่ะ และในช่วงสถานการณ์ที่มีโรคระบาดแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลูกค้ามีความอุ่นใจมากยิ่งขึ้น เมื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิต ผู้ถือกรมธรรม์ประกันชีวิตรายเดี่ยวและรายกลุ่มทุกช่องทางทุกแบบประกัน รับฟรีค่ะ ความคุ้มครองกรณีได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพียงคุณสแกน QR Code นี้ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์กรุงเทพประกันชีวิต กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ และกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อยืนยันรับข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ และการนำเสนอผลิตภัณฑ์ ซึ่งลูกค้าจะต้องกดยืนยันการรับสิทธิ์ภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-777-8888 หรือดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์กรุงเทพประกันชีวิต www.bangkoklife.com ค่ะ